ดูลมหายใจของเรา ดูลมหายใจ สังเกตดูลมหายใจนะ ไม่ใช่กำหนดลมหายใจนะดูลมหายใจ การดูลมหายใจก็คือดูลมหายใจตั้งแต่เข้าไปที่จมูกนะ แล้วเข้าไปที่ปอด สูดเข้าไปทางเดินเนี่ยทางเดินของลมหายใจทั้งหมด เข้าออก ทีนี้เราก็มาโน้ม ลมหายใจของเราเนี่ย โน้มเอาความกรุณาความมุทิตา โน้มเอาความบริสุทธิ์ของบุญกุศลทั้งหลาย นะเข้าไปด้วย โน้มเอาความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปด้วย นะ แล้วในลมหายใจเราก็จะมีเป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังที่เป็นมงคลเป็นกุศล นะ เป็นความว่างๆเข้าไปในลมหายใจของเรา